ความต่างระหว่างอนุโมทนากับการยินดีที่ผู้อื่นได้ดี ถาม การอนุโมทนาบุญกับการยินดีที่ผู้อื่นได้ดีนี่ใช่อันเดียวกันหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ใช่ จะมีผลแตกต่างกันอย่างไร การยินดีที่ผู้อื่นได้ดีนั้น เรียกว่าเรามีมุทิตาจิตครับ ผลโดยตรงคือกำจัดความอิจฉาริษยา เพราะมุทิตากับริษยาเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน ใครมีมุทิตาจิตมากกว่าความริษยา ผลจะทำให้เป็นผู้ห่างจากวงจรแห่งภัยเวร มีโทสะน้อย ใครเห็นแล้วจะอยากช่วยเหลือเกื้อกูลมากกว่าอยากแข่งดีด้วย นอกจากนั้น ผลในระยะยาวเมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก จะเป็นผู้อยู่ในตระกูลสูง ไม่เป็นที่ดูถูกของใครๆ กับทั้งจะมีส่วนช่วยเสริมให้ผิวพรรณผุดผ่องได้ ส่วนการอนุโมทนาบุญนั้น หากทำบ่อยแล้ว ในระยะใกล้จะทำให้เป็นผู้มีปีติง่าย ในระยะยาวหากกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก จะทำให้เป็นผู้มีศรัทธาเป็นกำลัง ในเรื่องของการมีศรัทธาเป็นกำลังนี้อย่าคิดว่าไม่สำคัญ เพราะการที่เราจะมีใจโน้มน้อมไปในบุญกุศล และเห็นถูกเห็นชอบตามหลักกรรมวิบากนั้น ไม่ใช่ด้วยอาศัยปัญญาเป็นตัวเหนี่ยวนำได้ทันที อย่างน้อยใจต้องมีความอ่อนน้อมพอจะรับกระแสกุศล และปฏิเสธกระแสอกุศลเสียก่อน แต่ศรัทธาที่ขาดปัญญาก็อาจส่งผลข้างเคียง คือถ้ายินดีกับการได้ดีของใครๆไปหมด โดยไม่พิจารณาเลยว่าอะไรเป็นประโยชน์ อะไรเป็นโทษ เช่นเห็นเขาร่ำรวยเพราะการค้ายาเสพติด หรือเห็นเขาเป็นฮีโร่จากการตกปลาเก่ง ก็ช่วยกันเฮกับเขา อย่างนี้จะส่งผลให้จิตค่อยๆคล้อยไปในทางศรัทธาแบบขาดสติ พิจารณาเสียก่อนว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ใครน่าเชื่อหรือใครน่าระวัง พูดง่ายๆคือ ถูกหลอกให้เข้าไปมีส่วนร่วมในวงจรอุบาทได้โดยสะดวกนั่นเองครับ ส่วนศรัทธาที่แปลเป็นความงมงายได้ง่ายนั้น ส่วนหนึ่งเกิดขึ้นจากการอนุโมทนาบุญโดยขาดหลักพิจารณาวิธีทำบุญ เช่นบางคนเชื่อว่าเอาหนังสือโป๊ถวายพระแล้วจะได้บุญ ได้นางบำเรอเยอะๆ อย่างนี้คืนใครหัวอ่อน เห็นดีเห็นงามตามกัน หรือเผลออนุโมทนาแบบไม่ทันคิด ก็ถือว่ามีเอี่ยวได้รับผลพวงจากการอนุโมทนานั้นเป็นการปรุงแต่งจิตให้เชื่อคนง่าย แต่ถ้ามีสติยังคิดว่าพระต้องสละราคะ เอาหนังสือโป๊ไปถวายก็เท่ากับเร่งให้ท่านผ้าเหลืองร้อนอยากสึกไวๆ แล้วคัดค้านการทำบุญแบบมิจฉาทิฏฐินั้น อันนี้คุณจะเป็นผู้มีหลักตั้ง มีปัญญาในการศรัทธา แล้วก็ไม่ต้องกลัวจะเป็นบาปจากการขวางบุญผิดๆของคนอื่นนะครับ นอกจากไม่บาป แล้วยังได้บุญมากด้วย ถ้าถามว่าจะอนุโมทนาถูกตัวบุญของดีของแท้ได้อย่างไร อันนี้ก็ต้องมาพูดถึงความเข้าใจในพื้นฐานหลักการที่ถูกที่ควรแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ให้เข้าใจง่ายๆครับ ทำอะไรแล้วเบียดเบียนผู้อื่น หรือเป็นความเดือดร้อนแก่คนอื่นและตนเองในภายหลัง อย่างนั้นเป็นบาป ไม่ใช่บุญ อย่าไปอนุโมทนาเป็นอันขาด แต่หากทำสิ่งใดแล้วเกื้อกูลให้ผู้อื่นเป็นสุข ไม่ก่อความเดือดร้อนให้แก่คนอื่นและตนเองในภายหลัง อย่างนั้นเป็นบุญ ไม่ใช่บาป ถ้ามีโอกาสอนุโมทนาได้ก็อนุโมทนาสาธุกับเขาเสีย